ศาลตัดสินแล้ว เอ๋มิรา ครูไพบูลย์ บทสรุปใครได้สิทธิ์ดูแลลูกเพียงผู้เดียว ก่อนจะไปฟังเนื้อหาสาระก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ก่อนหน้านี้ทางด้านของเอ๋มิรา ชนวิลันวานิชอดีตภรรยาของครูไพบูลย์แสงเดือน สามีของนักร้องสาวอย่างกระต่ายพรรณนิภา มีประเด็นที่ยังตกลงกันไม่ได้เรื่องการดูแลบุตร และทางด้านของเอ๋มิราได้ให้ทนายเก่งฟ้องเพิกถอนการดูแลบุตรและให้บุตรมาอยู่ในความดูแลของเธอ เนื่องจากตอนนี้มีรายได้สามารถเลี้ยงดูบุตรชายได้แล้ว เนื่องจากที่ดำเนินการมาระยะหนึ่ง ล่าสุดทางด้านของทนายเก่ง ก็ได้โพสต์รูปกับเอ๋มิรา พร้อมกับข้อความว่ากฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ สายแนนได้อยู่ภายใต้อำนาจปกครองของเอ๋มิราฝ่ายเดียวสำหรับเนื้อหาสาระก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ